สวัสดีค่ะ มีหลายคนนะคะบ่นกับมาดามว่า ไม่ว่าจะมีอาการเป็นไข้ปวดหัว เมื่อไปโรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่ได้มักจะเป็นยาพาราเซตามอลค่ะ ซึ่งมีหลายคนบอกว่าทำไมถึงได้แต่ยาพาราเซตามอลหลายคนก็อยากจะทิ้งตั้งแต่ระหว่างเดินทางกลับโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มาดามก็จะมาแบ่งปันว่า เพราะอะไรคุณหมอจึงจ่ายยาพาราเซตามอลเป็นเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นไข้ปวดหัว หรือว่ามีอาการปวดเมื่อยต่างๆค่ะ เชิญติดตามมาดามมาเลยค่ะ มีคนไข้หลายคนนะคะที่มาบ่นกับมาดามว่า เวลามาโรงพยาบาลเนี่ยไม่ว่าจะมีอาการเป็นไข้ปวดหัว หรือปวดตามกล้ามเนื้อต่างๆ รวมถึงเป็นแผลฝีหนองต่างๆนะคะ คุณหมอมักจะจ่ายยาพาราเซตามอลค่ะ และหลายคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มีแต่ยาพาราเซตามอลแล้วอาการตัวเองจะหายได้ยังไง ใช่จริงไหมคะ หลายคนเคยถามแบบนี้ หลายคนเคยบ่นกับมาดามแม้กระทั่งว่าอยากจะโยนทิ้งตั้งแต่ระหว่างเดินทางกลับบ้านเลยค่ะ วันนี้นะคะมาดามก็อยากจะมาบอกทุกคนว่าเพราะอะไรคุณหมอจึงจ่ายยาพาราเป็นเบื้องต้นนะคะ หลายๆคนก็คงจะรู้นะคะว่ายาพาราเซตามอลเนี่ยเป็นยาลดไข้บรรเทาปวดนะคะ และในกลุ่มพวกลดไข้บรรเทาปวดเนี่ยก็มีหลายชนิดนะคะที่สามารถลดไข้บรรเทาปวดได้ แต่ยาพาราเซตามอลเนี่ยเป็นยาที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ที่ มีผลข้างเคียงน้อยที่สุด คุณหมอก็มักจะจ่ายเป็นเบื้องต้น เนื่องจากเราเป็นไข้ อาการเบื้องต้นของไข้มักจะคล้ายๆกันระยะเวลาผ่านไป อาการอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอาการที่แตกต่างกันไป การให้ยาพาราเซตามอลในผู้ป่วยที่มาด้วยอาการไข้ จึงทำให้ปลอดภัยและเกิดภาวะแทรกซ้อนน้อยที่สุดค่ะ มีกลุ่มอื่นไหมที่สามารถลดไข้ได้ มีค่ะ มีกลุ่ม เอ็นเซด นะคะที่สามารถที่จะช่วยลดไข้ได้ เช่นบลูเฟนนะคะ แต่ ในกลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียง เช่นทำให้เลือดออกตามอวัยวะต่างๆได้ โดยเฉพาะกระเพาะอาหารนะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นไข้แล้วอาการผ่านไปมันเป็นไข้อย่างอื่นที่เป็นไข้รุนแรง โดยเฉพาะคนไข้ที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้เลือดออก ถ้าหากว่าได้ยากลุ่ม เอ็นเซด หรือว่ากลุ่มบลูเฟนเข้าไป อาจจะทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหาร หรือเสี่ยงต่อเลือดออกตามอวัยวะอื่นๆได้ด้วยนะคะ ยากลุ่ม เอ็นเซด ที่มาดามได้กล่าวไปนั้น เป็นยากลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือกลุ่มนันสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ ถ้าหากเรามีบาดแผลและเราเลือกใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด ในการลดอาการปวด เราอาจจะต้องยอมรับว่าการอักเสบของแผลอาจจะยาวนานขึ้น แต่อาการปวดอาจจะหายไปเร็ว อันนี้เราก็ต้องเลือกนะคะว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะที่ลดไข้บรรเทาปวดได้ดี ก็จะเป็นกลุ่มสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มสเตียรอยด์เนี่ยยิ่งมีผลข้างเคียงเยอะนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ในการลดไข้ก็จะไปบดบังอาการไข้ทำให้ไม่สามารถวินิจฉัยไข้ได้ และก็จะเกิดภาวะเสี่ยงตามมาค่ะ เช่น มีการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือว่าภูมิต้านทานในร่างกายต่ำ หรือหากใช้ไปนานๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ อาจจะเสี่ยงต่อเป็นแผลในกระเพาะอาหาร หรือว่าเลือดออกในกระเพาะอาหารได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นยาลดไข้บรรเทาปวดที่เป็นกลุ่มสเตียรอยด์จึงไม่ปลอดภัย ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแพทย์ที่จะต้องให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะ เป็นกลุ่มที่สามารถลดไข้บรรเทาปวดได้ดีนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเพทิดีนหรือมอร์ฟีนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะเราจะใช้สำหรับอาการปวดที่รุนแรงมากๆนะคะ เช่น คนไข้ที่ปวดด้วยอาการของโรคมะเร็งต่างๆนะคะ หรือพวกที่ผ่าตัดใหญ่ต่างๆนะคะ จากประสบการณ์ของมาดามเนี่ยนะคะ ที่เคยผ่าตัดใหญ่ มาดามเคยใช้เพทิดีนเพื่อลดอาการปวด มาดามสังเกตว่าไม่สามารถลดอาการปวดได้เลยค่ะ ก็ยังรู้สึกปวดอยู่ แต่ว่าจะมีอาการสลึมสลือเฉยๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะว่าระดับความเจ็บปวดเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ มาดามก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีข้อมูลในการที่จะไปพิจารณาการเลือกใช้ยาเพื่อลดอาการปวดสำหรับท่านมากพอสมควรค่ะ ทีนี้ท่านก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าเมื่อท่านมีอาการไข้อาการปวดต่างๆ ท่านจะรับประทานยาพาราเซตามอลต่อไป หรือว่าจะ เลือกรับประทานยาอย่างอื่น ถ้าหากว่ารับประทานยาพาราเซตามอลแล้วอาการไม่ดีขึ้น ก็ต้องกลับไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณาว่าจะต้องตรวจวินิจฉัยโรคอื่นต่อไปว่าเป็นอย่างอื่นไหมนะคะ ก่อนที่จะเลือกใช้ยานะคะ ยาถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์ แต่ก็มีโทษพอๆกันเลยทีเดียวนะคะ หากเราเลือกใช้ไม่ถูกต้อง และที่สำคัญนะคะ การใช้ยาพาราเซตามอลเนี่ยควรใช้ขนาดที่เหมาะสมด้วยนะคะ ขนาดที่เหมาะสมในผู้ใหญ่นะคะ ก็เพียงหนึ่งเม็ดนะคะ ต่อครั้งนะคะ ห่างกันทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง เวลาปวดหรือมีไข้นะคะ หากรับประทานเกินนั้น ฤทธิ์ในการรักษาก็จะไม่แตกต่างจากรับประทานเท่านั้นนะคะ ถ้าหากรับประทานเท่านั้นแล้วไม่ดีขึ้น ก็ควรจะกลับไปหาคุณหมอเพื่อพิจารณาวินิจฉัย หรือให้การรักษาอย่างอื่นต่อไปค่ะ ไม่ควรรับประทานเพิ่มขนาดเองนะคะ เพราะยาพาราเซตามอลถึงแม้ว่าจะปลอดภัย แต่ก็ยังเป็นอันตรายต่อตับอยู่เช่นเดียวกันค่ะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าหากใช้แล้วอาการปวดยังไม่ทุเลา ก็จะมีการรักษาอาการปวดหรือว่าการดูแลอาการปวดด้วยวิธีอื่นๆอีกต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มาดามก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่มาดามได้ให้ไปนี้จะเป็นประโยชน์มากพอสมควรนะคะ หากมีคำถามใดเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาดามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ